นะครับให้เรามาดูที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์เนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่ที่เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้แผงมันไม่ติดแล้วนะครับคือกดอะไรไม่ติดแล้ว มันจะมาคู่กันก็คือมีแผงวงจรตัวนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูเพื่อทำการ test นะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะคว่ำหน้านี้ลงนะครับ นี่ติดแล้วนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาซ่อมนะครับเป็นโคมไฟ LED อันนี้นะครับเป็นโคมไฟ UFO นะที่ผมเคยติดที่บ้านเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับมันติดมาได้ประมาณ3-4 ปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้เกิดปัญหาคือมันไม่ติดนะครับเนื่องจากว่าไอตัวขอบยางตรงนี้ครับเนี่ยตรงซีลที่เขาซีลไว้ตรงขอบตรงนี้มันเสื่อมสภาพนะครับแล้วน้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปข้างในนะก็เลยทำให้มันไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเช็คดูว่ามันเสียจากอะไรนะแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆวัดให้ดูนะครับตามขั้นตอนเลยนะเดี๋ยวจะขอละเอียดนิดนึงนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนไปแกะเนี่ยจะได้มีแนวทางในการตรวจเช็คนะครับผมนะครับโอเคก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับ ครับสาเหตุที่มันเสียหลักๆเลยก็คือน้ำเข้านะเนี่ยนะครับสาเหตุที่มันน้ำมันเข้าได้เพราะว่า เจ้าตัว ซิลิโคนมันเสื่อมสภาพนะแล้วทำให้แบบ มันมีช่องเนี่ยแล้วน้ำมันก็เลยซึมเข้าไปข้างในนะครับผมนะครับมันก็เลยเกิดการช็อตนะที่แผงข้างในนะอันนี้ผมเดานะเดี๋ยวแกะมาวัดกันดูนะครับเนี่ยนะครับวิธีการแกะนะครับก็เดี๋ยวขอแบบ ช้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ให้เราหมุนนะครับมันจะมีร่องอยู่นะแล้วก็สอดเอาพลาสติกนะครับหรือเป็นพวกการ์ดบัตรอะไรก็ได้นะครับสอดเข้าไปแบบนี้แล้วรูดนะเนี่ยค่อยๆรูดนะครับ ค่อยๆรูดมันออกมานะเนี่ยรูดเอากาวให้มันกาวมันหลุดออกจากกันนะครับ แกะมาให้หมดเลยนะครับ พอแกะออกมาแล้วก็ค่อยๆแง้มนะแล้วก็ ดูทางสายไฟนิดนึงนะว่ามันไปทางไหนนะครับ อึ๊บอย่างนี้แล้วก็หาผ้านะมารองไว้นะครับผมนะครับ อ่ะเราดูทางสายไฟนิดนึงนะครับ เนี่ยดูให้ทางสายไฟนะอย่าให้ตรงนี้มันตึงนะข้างหลังแผงเนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่นะครับเนี่ยนะครับก็พยายามค่อยๆหมุนอย่าให้มันตึงกระชากขาดนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมแกะหน้าจานออกมาแล้วเนี่ยมันเสื่อมหมดแล้วมันไม่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราแกะมาก่อนเลยเดี๋ยวตอนประกอบเราจะมายาใหม่นะครับทีนี้นะครับเวลาที่เราแกะมาเราต้องดูให้ดีนะไม่ใช่แบบไปงัดมาแล้วปืดออกมาเลยนะต้องค่อยๆเปิดแล้วดูทางสายไฟ2เส้นนี้นะครับเพราะว่า2เส้นนี้มันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบที่โซล่าเซลล์มันผลิตไฟนะเข้าไปที่แผงชาร์จนะครับผมหรือว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ สั่งงานให้แบตเตอรี่จ่ายไฟเข้าที่ตัว หลอดไฟนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ติดแล้วเดี๋ยวผมจะวัดไฟก่อนนะทำการเช็คนะครับผม ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีตัวนี้นะเป็นบัตรนะครับหรือว่าที่เราเอามางัดตอนข้างต้นคลิปนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีมิเตอร์ก็เลือกเอานะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานทั้ง2ตัวนะ ผมมีลงคลิปไว้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนยังใช้งานไม่ค่อยคล่องหรือว่ายังไม่เข้าใจในการใช้งานเนี่ยก็เข้าไปดูคลิปได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีหัวแรงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ที่ต้องใช้เพราะว่าเราต้องทำการเชื่อมสายออกนะ เดี๋ยวเราจะต้อง ถอดบอร์ดตัวนี้ออกมาแล้วก็เดี๋ยวสั่งมาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ เวลาเปลี่ยนกลับต้องเชื่อมนะครับผมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมครับวิธีการใช้งานหัวแรงผมก็มีทำไว้นะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อท่านไหนยังแบบ ยังไม่ค่อยคล่องนะ ก็เข้าไปดูเทคนิคได้ว่ามันเชื่อมยังไงให้สวยนะครับผมนะครับ โอเคจะประมาณนี้สำหรับเครื่องมือนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะทำการวัดให้ชมนะครับ ว่ามันต้องวัดตรงไหนก่อนหลังนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะวัดไฟจากแผงนะ ตัวนี้นะครับ ว่ามันมีไฟออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีไฟออกมานะ ก็คือจบนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่คุ้มนะ เพราะเราจะไปซื้อแผงโซล่าแบบนี้มาเปลี่ยนนะมันก็แพงนะครับ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 40% ของตัวเครื่องแล้วนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราวัดแล้วไฟมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะไปเช็คที่ตัวของแบตเตอรี่ ว่าแบตเตอรี่เสียหรือเปล่านะครับ ถ้าแบตเตอรี่จ่ายไฟยังมีไฟออกมาอยู่ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่ายังไม่ dead เนี่ยนะครับ หรือว่าไม่บวมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันยังไม่บวมนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ผมก็จะลองต่อตรงนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ พอเราต่อตรงปุ๊บเกิดไฟติดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือตัวบอร์ดเนี่ยมีปัญหาแค่นั้นเองนะครับ ตัวโคมไฟโซล่าเซลล์เนี่ยมันจะมีวงจรไม่เยอะนะ เวลาเราไล่มันเลยไล่ง่ายนะครับ ผมก็ไล่จากตัว Input ไปก่อนนะเนี่ยครับ Input มาเข้าบอร์ดนะครับ จากบอร์ดมาเข้าแบต จากแบตมาออกไฟนะครับ แล้วก็วัดตาม step ที่ผมบอกได้เลยนะครับผมนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนจะไปดัดแปลงวิธีอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ ว่าจากแผงเนี่ยมันมีวิธีการวัดยังไงนะครับ วิธีการก็คือผมจะพลิกแผงไปก่อนนะ แล้วผมก็จะวัดลงไปตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ผม ถือมือเดียวนะ อาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่ครับจะจับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวัดกับบวกกับลบนะ แดงก็คือบวกดำก็คือลบ แล้วก็จิ้มไปนะ แล้วก็ไปดูโวลต์นะครับที่ตัวมิเตอร์นะครับ ตอนนี้มันคว่ำหน้าไว้อยู่นะ คว่ำหน้าก็คือว่ามันไม่ได้รับแสงนะครับ มันก็ยังไม่มีไฟเห็นไหม จะอยู่ที่ประมาณ 400 มิลลิโวลต์หรือ 0.4 โวลต์นะครับ ติดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหงายแผงนะ ครับ ตอนนี้ผมพลิกหน้าแผงขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราตรวจเช็คแผงก่อนนะครับ ว่ามันสามารถผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับผมนะครับตำแหน่งที่เราจะวัดก็คือเส้นนี้นะ เส้นของตัว ที่มันมาจากแผงนะครับ ก็คือบวกกับลบจิ้มไปเลยนะครับ ปกตินะตรงๆนะครับ จิ้มเวลานะแบบนี้นะครับ ให้เรามาดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์เนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 5.5 นะครับ เนี่ย 5.7 โวลต์ ก็คืออันนี้แผงยังใช้ได้นะครับ ถ้าแผงเสียเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นอยู่แค่ประมาณโวลต์นิดๆ หรือว่า 2 โวลต์ หรือถ้ามันไม่เกิน 4 โวลต์เนี่ยผมว่ามันก็เริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะ เริ่มจะผลิตไฟได้น้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้คือยังโอเคอยู่นะ สามารถผลิตไฟได้ 5.7 นะครับ ก็สามารถยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อย่างอื่นต่อนะ ก็เดี๋ยวจะพลิกกลับนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเช็คในส่วนของ ตัวไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะ ว่ามัน มีไฟมาเท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับเราอันนี้ผมพลิกแผงไว้แล้วนะครับไฟก็จะไม่มีมาตรงนี้แล้วนะครับผมนะครับนี่นะมันจะไม่มีไฟมาแล้วนะครับผมก็จะไปวัดในส่วนของแบตเตอรี่แทนนะครับก็สาย2เส้นนี้นะนี่ครับ2เส้นนี้นะครับนี่นะที่มาจากแบตเตอรี่ผมก็จะวัดเลยครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟหรือเปล่าหรือว่ามันเสียหรือว่ามันมีปัญหาไหมนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มให้มันตรงๆนิดนึง มันมือเดียวนะมันก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ นี่นะผมจิ้มค้างไว้แล้วนะครับตอนนี้ไฟที่แบตนะ 3.3 โวลต์นะครับซึ่งถือว่าโอเคนะยังใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มัน 3.7 นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ แบตยังไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะลองปลดสายนะครับแต่เดี๋ยวก่อนปลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไขตรงนี้ออกมาให้ดูนะไขออกมาเลยนะครับมันจะมีน็อตแค่2ตัวนะไขได้เลยนะครับ แล้วก็น็อต ไว้ข้างๆก่อนนะ นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแผงนะครับนี่แผงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ไขแผงออกมาแล้วนะแล้วก็ผมลองกดสวิตช์นะครับมันติดนะเนี่ยมันติดติดดับดับนะเดี๋ยวมันก็ดับนะครับเนี่ยสักแป๊บนึงเนี่ยคือเหมือนกับมันน่าจะมีปัญหาที่ตัวบอร์ดนะครับผมนะครับปกติเนี่ยนะครับอันนี้แผงเนี่ยถ้ามันคว่ำหน้าลงเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่รับไฟนะก็เปรียบเสมือนว่า ตอนนี้มันกลางคืนอยู่นะครับเวลาเรากดตรงนี้ไฟมันต้องติดนะเนี่ยแต่มันติดติดดับดับเห็นไหมเหมือนแผงมันโดนน้ำแล้วมันอาจจะช็อตนะครับเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรานะครับจะปลดสายลบออกนะเพื่อทำการ เก็บไว้นะครับแล้วเดี๋ยวรออะไหล่นะเดี๋ยวผมจะสั่งอะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับตัวเนี้ยนะครับอะไหล่มันจะมาพร้อมรีโมทนะครับราคาอยู่ประมาณ100บวกลบนะครับประมาณนี้นะไม่น่าจะเกินเนี่ยร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมสั่งอะไหล่มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะมา ทำให้ชมนะครับว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเชื่อมตัวนี้ออกก่อนนะครับ ครับเราก็เชื่อมออกมานะครับ เชื่อมขาไฟลบมานะแค่นี้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดเนี่ยแล้วแผง ไฟเนี่ยตรงนี้มันไม่ติดเลยนะมันไม่เหมือนของผมนะที่กดแล้วมันยังพอติดบ้างก็แสดงว่าเรารู้แล้วว่าตัวหลอดไฟทั้งหลายเนี่ยนะมันไม่เสียนะในกรณีที่เรา กดแล้วแผงไม่ติดเลยนะให้เราเช็คอย่างนี้นะครับให้เราเอาขั้วลบนี่นะตรงนี้นะมาจิ้มที่ลบของตัวหลอดไฟนะให้เราสังเกตลายหลอดไฟดีๆครับมันจะมีสีดำที่มันมัดรวมกันอยู่นะกับสีแดงก็คือบวกกับลบนะครับผมของเจ้าตัวหลอดไฟพวกนี้นะให้เราเอาลบนะครับมาจิ้มที่ลบนะไฟมันจะติดหมดเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ย นะครับไฟมันจะติดทุกหลอดเลยนะครับเนี่ยนะครับให้เรามาจิ้มที่ลบอย่างนี้นะครับเพื่อทำการเช็คว่าหลอดไฟทั้งหมดเนี่ยมันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าบอร์ดเสียแต่เราเอาตัวลบเนี่ยมาจิ้มนะครับเนี่ยแล้วไฟติดแบบนี้นะ ก็แสดงว่านะครับตัวหลอดไฟไม่ได้เสียนะครับเสียงที่ตัวแผงนี้นะก็ให้สั่งแผงมาเปลี่ยนเหมือนที่ผมทำนี่นะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพันสายไฟปิดไว้นะครับเพื่อกันช็อตนะครับผมตอนนี้นะครับของที่ผมสั่งนะนี่นะก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาของที่สั่งมานะครับมันจะมาเป็นชุดนะครับเนี่ย มันจะมาคู่กันก็คือมีแผงวงจรตัวนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูนะครับชัดๆเนาะนะครับแผงตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นรีโมทมามันจะมาคู่กันนะครับแบบนี้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ถอดนะครับ บัดกรีสายออกนะแล้วเอาบอร์ดนี้ออกนะครับผมก็เชื่อมสายออกมาเลยนะทีละคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ พอเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูบอร์ดนะว่าตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันบางทีเนี่ยคือมันเป็นบอร์ดของโซล่าเหมือนกันแต่มาคนละเวอร์ชันเนี่ยนะครับมันก็จะต่างกันนิดนึงนะแต่มันใช้ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเป็นตะกั่วเก่านะ เวลาเชื่อมนะครับผมนะครับก็ให้เราจี้ตะกั่วใหม่เข้าไปนิดนึงนะเนี่ยนะครับเพื่อให้มันมีฟักนะเดี๋ยวพอฟักเนี่ยมันวิ่งนะครับมันก็จะเชื่อมออกง่ายนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวบอร์ดนะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะอันบนเนี่ยนะครับอันบนเนี่ยคืออันใหม่นะอันล่างนี่คืออันเก่านะครับคือจะบอกว่านะครับพวกบอร์ดพวกนี้นะเวลาเราสั่งมาไม่ต้องไปกลัวนะว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าทำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยรูเนี่ยมันจะเท่ากันนะเห็นไหม นะครับแล้วก็ตัวปุ่มกดอะไรเวลาเราใส่มันก็จะเท่าเดิมนะครับเนี่ยปุ่มตำแหน่งเซ็นเซอร์อะไรมันเท่าเดิมหมดเลยนะเพียงแต่ว่าส่วนที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันก็คือส่วนของpower นะหรือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ เป็น R นะที่เอาไว้ drop กระแสไฟเวลาจ่ายไฟออกไปที่หลอดนะครับมันจะต่างแค่ตรงนี้นะตัวยึดอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับสั้นยาวอะไรไม่ต้องสนใจนะใส่กันได้เหมือนกันนะครับผมนะครับก็เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับตัวแผงข้างหลังนี่นะครับ ขั้วมันอาจจะต่างกันนิดนึงนะแต่เขาจะมีเขียนไว้หมดเลยนะอย่างอันเนี้ยตัวสายที่เอาไปเลี้ยงไฟนะครับมันจะอยู่ซ้ายมือแต่บอร์ดใหม่เนี่ยจะอยู่ขวามือนะครับนี่นะ แล้วก็ตัวขั้วของแบตเตอรี่นะบวกลบก็อยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็เป็นโซล่านะสลับกันแค่นี้เองครับก็ให้เรานะครับเชื่อมสายกลับไปตามตำแหน่งของสัญลักษณ์เดิมนะอย่างเงี้ย L บวก L ลบก็คือเป็นลายไฟบวกของ สายไฟนี่นะสายไฟของชุดไฟนะครับผมชุด LED นะอันนี้ก็เป็นขาลบส่วนตัว S เนี่ยย่อมาจากโซล่านะโซล่าก็จะมีขาบวกกับขาลบก็ใส่ให้ตรงแค่นั้นเองครับแบตนะครับ B บวกกับ B ลบก็ใส่ให้ตรงแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับแล้วอีกอย่างนึงครับมันจะมีตรงนี้ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะผมแนะนำให้นะครับคือบางเครื่องนะที่เป็นวัตต์เยอะๆอย่างตัวนี้นะครับมันจะมี R เนี่ยครับ R ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นเหมือนชุดโมครับถ้าเป็นบอร์ดเดิมเนี่ยจริงๆอะบอร์ดเดิมตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็น1โอห์มนะของเดิมผมอะมันจะเป็น1โอห์ม2ตัวขนานกันนะครับมันจะเหลือ 0.5 นะครับแต่ตอนเนี้ย ผมเปลี่ยน R chip ตัวนี้ให้เป็น R 200นะหรือว่าเป็น 0.2 โอห์มนะเดี๋ยววิธีการอ่านเดี๋ยวผมขึ้นเป็นชาร์ตไว้ให้ด้าน ซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่นะมุมจอตรงนี้ นะครับวิธีอ่านค่าก็ง่ายมากเลยครับตัว R เนี่ยให้เราเปรียบเสมือนเป็นจุดทศนิยมนะอย่างเช่น R 200อย่างเงี้ยก็เป็น R แล้วก็2ใช่ไหมครับก็เป็น 0.2 ไอ3ตัวหลังเนี่ย มันจะเป็นค่ามันครับอย่างเช่นอาจจะเป็น R 270อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นค่าที่ 0.27 อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็น R 560นะครับก็จะเป็นค่าที่ 0.56 อะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นจุดทศนิยมนะไอ้เจ้าตัว R ตัวนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นชาร์ตไว้ให้มันอ่านไม่ยากนะครับ แล้วถ้าเป็นบอร์ดอันใหม่นะครับมันจะเป็น 1R0 นะครับเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่า 1R0 ก็คือเป็น 1 โอห์มนะ 1.0 ก็คือ 1 โอห์มแต่ว่าเขาเอามาขนานกัน 4 ตัวนะเพื่อแบ่งเบาภาระของกระแสไฟนะครับเท่ากับว่า R ตัวเนี้ยนะครับชุดเนี้ยเมื่อขนานกันแล้วมันจะได้ 0.25 โอห์มนะซึ่งมันใกล้เคียงกันกับตัวนี้อยู่นะเพราะตัวนี้มันขนานกันมันได้ 0.1 โอห์มนะครึ่งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับถ้าไฟออกมาสว่างเป็นที่น่าพอใจผมก็จะไม่เปลี่ยนนะแต่ถ้าสว่างน้อยนะครับผมก็จะยก R ตัวนี้นะครับ มาใส่นะก็คือยก R ตัวเนี้ย 0.2 เนี่ย ไปใส่แทนนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนไม่มีเนี่ยใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับมันสว่างเหมือนกันครับแค่มันจะอาจจะหรี่ลงนิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวบอร์ดนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีนะครับตะกั่วแล้วก็จ้ำสายไฟกลับไปที่เดิมนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะทำการไล่ตะกั่วนะไปที่ตัวบอร์ดก่อนนะครับผมนะครับก็ไม่มีอะไรนี้ง่ายนะครับก็เราก็เอาหัวแรงหน้ามาเนี่ยครับแตะไปที่แผ่นปริ้นแล้วก็เอาตะกั่ว ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันมีตะกั่วติดที่ตัวแผ่นปริ้นนิดนึงก็พอนะครับไม่ต้องเยอะเนาะ นะครับแค่นี้ก็พร้อมที่จะไปต่อไฟแล้วนะครับผมนะครับแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นะครับ นี่ครับเวลาเราไล่ตะกั่วเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะมันก็จะเงาๆขึ้นมานะครับแล้วก็เอาสายไฟนะแต่ละชุดมาต่อกลับเข้าไปที่เดิมแค่นั้นเองนะครับ ครับก็เดี๋ยวไขน็อตเข้าไปเลยนะเอาอันใหม่ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยบัดกรีจะง่ายกว่านะครับผมนะครับ ไขเข้าไปตามปกติเลยครับตอนนี้ผมก็ไขน็อตนะ ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมกลับเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นสายลายนะเดี๋ยวผมจะเชื่อมลายลบลายบวกก็คือเรียงตามลำดับของเขาเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเชื่อมเป็นลายลบก่อนนะครับ เราก็เชื่อมไปตามตำแหน่งของสัญลักษณ์เดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้ง่ายนะครับไม่ต้องไปกังวลนะไม่มีอะไรนะง่ายๆ นะครับแค่นี้นะครับ อันนี้บวกลบนะเสร็จแล้วนะครับ2เส้นแล้วก็เอาแบตใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับสายแบตก็ใส่เข้าไปได้เลยเหมือนเดิมนะครับผม สายแบตก็มาอยู่ตรงบวกนะครับ สายลบนี่เดี๋ยวผมค่อยใส่นะครับแล้วก็มาใส่สายของโซล่าก่อนนะ สายโซล่าก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็เชื่อมสายของโซล่าเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ S บวก S ลบนะครับผมโซล่าบวกโซล่าลบนะครับผม ก็หมุนให้ได้จังหวะให้ได้ถนัดของตัวเองนะว่าตัวเองถนัดมุมไหนนะครับ ก็เชื่อมเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับเชื่อมไม่ยากครับเชื่อมง่ายนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ แล้วเราก็เอาสายไฟลบนะครับ เชื่อมไปได้เลยนะ ทีนี้ก็ เชื่อมสายไฟเข้าไปที่ตัว ขั้วของแผงโซล่านะที่ผมบัดกรีออกมานะเพื่อป้องกันการกระชากนะครับมันจะได้ ไม่เสียหายนะเวลาเราเผลอเลออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ผมก็จะเชื่อมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เติมตะกั่วไปหน่อย ครับตอนนี้ผมก็เชื่อมสายไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง test กันดูนะว่ามันติดไหมนะครับก็อันดับแรกเลยนะให้เราเอารีโมทมานะแล้วก็กดนะครับ กด on off ก่อนนะ test ตอนนี้นะครับไฟติดแล้วนะเนี่ยครับ ไฟติดนะครับแล้วก็กดเป็น auto นะครับกด auto ไว้นะครับอันนี้ผมกด auto ไว้นะครับ แล้วกดปิดไว้นะครับเอาแผงโซล่านะเนี่ยปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะอย่างนี้นะครับ ปิดกลับไปเหมือนเดิมนะครับผมนะครับแล้วก็ทำการคว่ำหน้าลงนะเพื่อทำการ test นะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะคว่ำหน้านี้ลงนะครับ นี่ติดแล้วนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราพลิกลงเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าตอนนี้นะครับเป็นกลางคืนนะคือมันไม่ได้รับแสงนะครับผมนะครับเนี่ยถ้าเรายกขึ้นนิดนึงมันก็ติดแล้วนะครับถ้าเรา ปิดหมดเนี่ยมันก็จะ สว่างขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าเรายกขึ้นปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะปิดเลยนะเนี่ยครับ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับทีนี้นะครับให้เราเปิดออกมาเหมือนเดิมนะแล้วเราจะทำการยาซิลิโคนกลับไปที่เดิมนะครับก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เปิดกลับมาก่อนนะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ test เพราะว่าถึงแม้เราจะพลิกหลังเนี่ยแสงมันก็ทะลุไปจากข้างหลังนะไปที่แผงนะครับทำให้มันผลิตไฟนะครับผมออกมาเยอะกว่าพิกัดที่เขาตั้งค่าให้มันทำงานไว้นะครับมันก็เลยไม่ติดนะถ้าใครที่แบบว่าคว่ำแผงโซล่าลงอย่างเดียวนะไม่ได้เอาฝาครอบนะไปปิดให้มันมืดสนิทนะไฟมันก็จะไม่ติดนะครับผมนะครับก็ให้ทำวิธีการ test เหมือนที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะครับ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เลาะ ตัว ของซิลิโคนเก่าออกนะเนี่ยตามขอบๆนะครับนี่นะครับเลาะออกให้หมดเลยนะเพราะเดี๋ยวผมจะยากลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะ หลังจากที่เราเคลียร์ หน้าพื้นผิวสัมผัสที่มีซิลิโคนเก่าออกไปหมดแล้วนะครับตรงขอบๆนี้นะครับก็ทำการซิลิโคนนะเอาซิลิโคนเนี่ยนะครับมายิงกลับไปที่เดิมนะครับซิลิโคนเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็น ซิลิโคน sealant ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอะคริลิก sealant ก็ได้นะแล้วแต่ที่มีเลยนะแต่เนี้ยผมเอาที่ผมมีนะเป็นอะคริลิก sealant นะครับคืออะคริลิก sealant กับซิลิโคน sealant มันจะต่างกันนะซิลิโคนเนี่ยมันจะแน่นกว่านะครับแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะครับแต่ถ้าเป็นอะคริลิกเนี่ยนะครับเนื้อเขาเนี่ยมันจะอยู่ได้สู้ซิลิโคนไม่ได้นะแต่ผมเอาเท่าที่ผมมีนะเพราะว่าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยผมยังสามารถที่จะเลาะนะครับแล้วก็เอาออกมาซ่อมบำรุงได้มันง่ายกว่านะครับถ้าเป็นอะคริลิก sealant นะครับมันจะแกะออกมาแล้วก็ maintenance ได้ง่ายกว่านะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมใช้เป็นตัวนี้นะเอาเท่าที่ผมมีนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนจะเอาเป็นซิลิโคนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับดีด้วยนะครับผมนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะยารอบๆนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็ประกบเข้าไปแล้วนะเอาแผงขึ้นมาประกบแล้วนะครับผมนะครับปิดกลับไปเหมือนเดิมแล้วนะแล้วเราจะเห็นว่าซิลิโคนเนี่ยมันจะเลอะขอบๆนะครับเนี่ยนะเราก็บีบก่อนนะบีบให้รอบเลยนะ บีบให้มันขึ้นมาให้หมดนะครับ เพราะว่าไอ้ที่มันขึ้นมามันจะได้ไปแทรกนะครับตรงที่เป็นช่องอากาศนะครับน้ำมันจะได้ไม่ลงไปนะครับนี่นะ ครับ จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวใช้มือเลยนะเอามือเลยนะครับ เอามือปาดเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เก็บซิลิโคนรอบๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมที่จะเอาไปติดตั้งแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้ซิลิโคนที่เรายาไว้เนี่ยนะครับแห้งก่อนนะครับสักครึ่งวันนะครับแล้วค่อยเอาไปประกอบกับที่เดิมก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอกาวแห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวยกไปประกอบที่เดิมนะครับผมนะครับสรุปว่าอะไรที่ผมเปลี่ยนนะก็คือนี่ครับเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมนะครับ ส่วนวิธีการไล่นะครับวิธีการเช็คตรวจเช็คทีละขั้นตอนเนี่ยก็ตามคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเช็คตามลำดับขั้นตอนตามที่ลงไว้ในคลิปนี้นะครับผมนะครับส่วน พิกัดพวกอะไหล่นะครับหรือว่าเป็น พวก เทคนิคความรู้อะไรที่มันอยู่ในคลิปนี้นะที่พี่ๆท่านไหนอยากจะไป เปิดชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดมิเตอร์นะครับการใช้หัวแรงนะครับการ ทำงานต่างๆก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน ใต้คลิปนี้นะเป็นลิงก์นะครับกดเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะครับก็ ใครที่มีแผงนะโซล่าเซลล์แบบนี้อยู่นะที่มันพังนะอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเอามาแกะดูก่อนนะครับว่าแบตบวมไหมนะครับผมนะครับแผงโซล่าเสียไหมนะถ้า2อย่างนี้ยังใช้ได้อยู่นะกลับมาซ่อมครับค่าอะไหล่ไม่กี่บาทครับ100บวกลบนะครับไม่เกินนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่ ใช้งานเจ้าไฟโซล่าเซลล์แล้วมันเสียบ่อยนะครับก็อย่าไปทิ้งนะเอากลับมาซ่อมใหม่ได้นะครับผมนะครับครับยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับตอนนี้นะครับผมก็นำไปติดตั้งกลับไปที่เดิมแล้วนะครับหลังจากที่ผมตากไว้สักประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วนะซิลิโคนมันหรือว่า acrylic sealant เนี่ยมันแห้งแล้วนะครับผมก็เอามาติดตั้งไว้ที่เดิมนะตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับ